คำว่าธรรมในภาษาบาลีนั้นหมายถึงสิ่งทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรเลย พอถึงคราวที่ต้องแปลเป็นภาษาต่างประเทศเช่นภาษาอังกฤษเป็นต้น ก็เลยไม่รู้ว่าจะแปลว่าอะไร มีคำพูดในภาษาอังกฤษเป็นต้นคำไหนที่จะให้ใช้หมายถึงสิ่งทุกสิ่งได้ เหมือนกับคำว่าธรรมในภาษาบาลี ในภาษาจีนภาษาอื่นๆต่อไปอีก ก็ ไม่มีทางที่จะทำได้ ส่วนในภาษาไทยเรานั้น ดูจะเป็นโชคดี ที่คนทีแรกเขาไม่แปล คำคำนี้ออกมาเป็นภาษาไทย เขาใช้คำว่าธรรมไปตามเดิม เราจึงมีคำว่าธรรมใช้ในภาษาบาลีสะดวกอย่างยิ่งที่จะ พูดจะคิดจะทำเกี่ยวกับคำคำนี้ ดังนั้นควรจะขอบใจบรรพบุรุษ ของเรา ที่รู้จักใช้คำคำนี้โดยไม่ต้องแปล ออกมาเป็นภาษาไทย แล้วก็น่าสงสารพวกฝรั่งเป็นต้น ที่พยายามจะแปลคำคำนี้เป็นภาษาของตนของตน แปลออกมาอย่างนั้นแปลออกมาอย่างนี้แปลออกมาอย่างโน้น ตั้งยี่สิบสามสิบคำแล้วก็ยังไม่พอ ในที่สุดก็จนปัญญา แปลไม่ได้ จึง รับเอาคำว่าธรรมเข้าไปใช้ในภาษาของตน มากขึ้นทุกที จนไม่เท่าไรคำว่าธรรมนี้ก็จะมีอยู่ในประธานุกรม ของชาวต่างประเทศเหล่านั้น เหมือนกับที่ มีอยู่ในภาษาไทยเป็นแน่นอน เพราะเหตุที่ว่าคำคำนี้มันแปลเป็นภาษาอะไรไม่ได้นอกจากเป็นภาษา เดิมของคำคำนี้เอง นี่ก็เป็นอาการที่ควรจะเห็นว่าน่าประหลาด เมื่อเห็นความประหลาดอันนี้ก็จะเห็นความศักดิ์สิทธิ์ ของคำคำนี้ เมื่อเห็นความศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็คงจะสนใจ พอใจในสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้นมากขึ้นบ้างเป็นแน่นอน หรือว่าจะมากถึงที่สุดให้สมกับที่คำคำนี้เป็นคำประหลาดที่สุดก็จะเป็นการดี ที่นี้เราจะได้กล่าวถึง ข้อที่ว่า ธรรมะ คือทุกสิ่ง นี้อย่างไรกันต่อไป คำว่าธรรมในภาษาบาลีนั่น เมื่อเอามาจับกันเข้ากับสิ่งที่มนุษย์ รู้ได้หรืออาจจะรู้ได้แล้ว เราอาจจะจำแนกออกไปได้ ดังต่อไปนี้คือ คำว่าธรรมหมายถึงสิ่งทุกสิ่ง ที่เป็นปรากฏการณ์ หรือไม่มีปรากฏการณ์ ก็ตามที่มีอยู่ตามธรรมชาติในโลกนี้ ในภาษาไทยเราเรียกว่าธรรมชาติ คือธรรมชาติทุกสิ่งที่มนุษย์รู้จักหรือแม้ที่ไม่รู้จัก รวมเรียกสั้นๆคำเดียวว่าธรรม จะเป็นฝ่ายวัตถุธรรมคือมีรูปร่าง ก็เรียกว่าธรรม เป็นนามธรรมคือไม่มีรูปไม่มีร่างเป็นเพียงความคิดนึกเป็นต้น ก็เรียกว่าธรรมอยู่นั่นเอง รูปธรรมก็ตามนามธรรมก็ตามเรียกสั้นๆว่าธรรม นี่คือธรรมชาติทุกอย่างเรียกว่าธรรม ทีนี้ที่ถัดขึ้นมาก็คือกฎของธรรมชาติ ที่มีอยู่ในธรรมชาตินั้น แม้แต่กฎอันนี้เราก็เรียกว่าธรรมไม่เรียกเป็นอย่างอื่นโดยภาษาบาลี ทีนี้ถัดขึ้นมาก็ถึงหน้าที่ ที่มนุษย์จะต้องประพฤติกระทำให้ถูกตามกฎธรรมชาติ หน้าที่อันนี้ก็เรียกว่าธรรม ไม่เรียกอย่างอื่นเลย เมื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วทีนี้ก็มีผล ผลลัพธ์เกิดขึ้นมาอย่างไรเป็นความสุข เป็นความพอใจอะไรเป็นมรรคผลนิพพานหรืออะไรก็ตามผลที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าธรรม เลยไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรม ล้วนแต่เป็นธรรมไปทั้งนั้น ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า ตัวธรรมชาติก็ดีเรียกว่าธรรมตัวกฎธรรมชาติก็เรียกว่าธรรม หน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎธรรมชาติก็เรียกว่าธรรม ผลที่เกิดมาจากการปฏิบัติหน้าที่นั้นก็เรียกว่าธรรม เพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรม ทุกสิ่งเรียกได้ว่าธรรมหมดไม่ยกเว้นอะไรแม้แต่สิ่งเดียว ธรรมจึงคือทุกสิ่ง เช่นเดียวกับพวกที่บัญญัติพระเป็นเจ้าว่าพระเป็นเจ้าคือสิ่งทุกสิ่ง เขาจะหมายความอย่างไรเราก็รู้ไม่ได้ แต่เราเข้าใจได้ในฝ่ายของเราว่าธรรมะนั่นแหละคือพระเป็นเจ้าหรือพระเจ้าเพราะหมายถึงสิ่งทุกสิ่ง หรือพระเจ้ามีอยู่ในสิ่งทุกสิ่งพระเจ้าเป็นสิ่งทุกสิ่ง ทั้งที่เรารู้และทั้งที่เราไม่รู้ตัวเราเองนี่ทั้งเนื้อทั้งตัวเป็นธรรมไปหมดร่างกายก็เป็นธรรมจิตใจก็เป็นธรรม กฎธรรมชาติก็มีอยู่ในตัวเราหน้าที่ที่ปฏิบัติตามกฎธรรมชาติเราก็กำลังปฏิบัติอยู่ เราได้รับผลลัพธ์เพราะปฏิบัติผิดปฏิบัติถูก เป็นความสุขบ้างเป็นความทุกข์บ้างนี่ก็คือธรรม สิ่งแวดล้อมเราทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นธรรม ก็คือธรรมไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นต้นไม้เป็นต้นก็คือธรรม เนื้อตัวของเราทั้งหมดก็คือธรรมสิ่งแวดล้อมเราอยู่ทั้งหมดก็คือธรรม นี่เป็นเหตุให้เราเห็นได้ง่ายๆว่าไม่มีอะไรนอกจากธรรมที่เรามาเรียกว่าตัวเรา เราไปตัวธรรมหรือธรรมชาติมาเป็นตัวเราเราก็เป็นคนโกง เพราะเราเป็นคนคดโกงเราก็ต้องได้รับโทษมีความทุกข์เป็นต้น ตามสมควรแก่ความคดโกง เมื่อไรเราสละออกไปไม่เป็นคนโกงเป็นคนซื่อตรง เราก็ไม่ต้องมีความทุกข์ เพราะเราเลิกเป็นคนโกงกันเสียที เป็นธรรมะบริสุทธิ์กันเสียที เราควรจะมีจิตใจอย่างนี้ทำอาสาฬหบูชา จึงจะเป็นการบูชาต่อพระธรรมโดยแท้จริง ไม่เป็นคนปล้นพระธรรมหรือโกงพระธรรม เอาอะไรที่ไม่ใช่ของตนมาเป็นของตน สร้างตัวสร้างตนขึ้นมา ก็จะต้อง ถูกลงโทษสมตามความโกง แต่ถ้าเราเอาธรรมะเป็นตัวตนเสียเรื่องก็หมดกัน เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงเป็นของจริงมีตนเป็นของพระธรรม ทำกายทำใจของเราให้เป็นพระธรรมเสีย มีตนอยู่ที่ธรรมดังนี้แล้ว ก็ไม่มีความทุกข์อันใดเกิดขึ้นมาได้ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าธรรมทีปาธรรมสรณาท่านทั้งหลายจงมีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมมีธรรมเป็นสรณะอัตตทีปาอัตตสรณามีตนเป็นที่พึ่ง มีตนเป็นสรณะ นี่หมายความว่าธรรมะกับตนนั่นเป็นของอย่างเดียวกัน แต่ว่าเป็นตนจริงเป็นตนแท้คือตนของธรรม ไม่ใช่ตนของกิเลสที่เป็นเหตุให้รู้สึกว่าตัวกูหรือของกูดังนี้เป็นต้น หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้ทำอาสาฬหบูชาในวันนี้ ด้วยจิตใจที่ซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงไม่มีอะไรเป็นตัวกูของกูมีอยู่แต่ธรรมอันบริสุทธิ์แล้ว กระทำการบูชาอาสาฬหบูชากันด้วยกันทุกคน นี้เป็นข้อความที่ปรารภในขั้นต้นเป็นการเริ่มแรกเพื่อเตือนท่านทั้งหลายว่าเราจะทำอาสาฬหบูชาในวันนี้กันอย่างไร หวังว่าท่านทั้งหลายจะทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ โดยสมควรแก่ความสามารถของตนของตน ธรรมเทศนาเป็นเครื่องเตือนในเบื้องต้นสมควรแก่เวลาขอยุติธรรมเทศนาส่วนนี้แต่เพียงนี้ เอวังก็มีโดยประการฉนี้
สาธุพุทธังโพธิตัง